บทเรียนนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้การตั้งค่าห้องประชุมซูมเมื่อเริ่มต้นการใช้งานเป็นครั้งแรกค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ zoom.us นะครับและทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับหลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกท่านมาที่เมนู My Account นะครับเพื่อที่เราจะได้เข้าไปเริ่มต้นการตั้งค่ากันนะครับหลังจากที่เรากดเมนู My Account เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเจอกับเมนู Profile นะครับซึ่งก็คือเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของเรานะครับในตอนที่เราสมัครสมาชิกเข้ามาของ Zoom นะครับหลังจากนั้นครับเราไปเริ่มต้นตั้งค่าการใช้งาน Zoom Meeting ครั้งแรกของเราได้เลยครับโดยไปที่เมนู Setting นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำเฉพาะเมนูหรือว่าเครื่องมือคำสั่งที่จำเป็นสำหรับการประชุมของเราในเบื้องต้นนะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆทุกท่านสามารถที่จะดูได้จากคู่มือที่เป็นเอกสารหลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับสำหรับเมนูแรกนะครับที่เราจะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือเมนูในส่วนของอยู่ในหมวดหมู่ของ Security นะครับหรือว่าความปลอดภัยนะครับเมนูแรกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือเมนู Waiting Room นะครับ Waiting Room นะครับก็คือเราจะใช้สำหรับที่เราจะอนุญาตให้กับผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับใครบ้างนะครับที่เข้ามาก็คือผู้ที่เข้าร่วมการประชุมหลังจากเข้ามาแล้ว host หรือว่า co-host เองนะครับจะต้องทำการกด Admit หรือว่ากดยอมรับให้เข้าร่วมการประชุมนะครับถึงจะสามารถเข้าร่วมการประชุมได้สำหรับเมนูถัดมาครับเมนู Meeting Passcode นะครับตรงในส่วนนี้นะครับเวลาเราสร้างห้องการประชุมนะครับเราก็จะได้รับ Meeting ID หรือว่า Meeting Passcode นะครับที่จะใช้ในการส่งให้กับผู้ที่เราจะเชิญเข้ามาร่วมการประชุม หรือว่าเข้ามาห้องเรียนของเรานะครับเมนูถัดมาครับสำหรับเมนู Embed Passcode นะครับ Embed Passcode ตรงนี้นะครับเวลาเราที่ได้รับลิงก์การประชุมยาวๆนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเราสามารถกดลิงก์และเข้าสู่ห้องประชุมได้เลย หรือว่าเข้าสู่ห้องเรียนได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะทำการฝัง passcode ฝัง Meeting ID Password ต่างๆนะครับไว้ในลิงก์อยู่แล้วนะครับถ้าเราเปิด option นี้ไว้นะครับก็จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมการประชุมของเราได้เป็นอย่างดีครับในส่วนของเมนูถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของ Schedule Meeting กันบ้างนะครับเมนูแรกเลยนะครับสำหรับเมนู Host Video นะครับเมนูนี้นะครับถ้าเราติ๊กเป็นเปิดไว้นะครับเมนูนี้เวลาที่ host เข้ามาในห้องประชุมนะครับก็จะถูกเปิดกล้องโดยอัตโนมัตินะครับ ใน ส่วนถัดมาครับเหมือนกันเลยครับสำหรับ Participant Video นะครับเมนูนี้ก็คือผู้ที่เข้าร่วมการประชุม เวลาเข้าห้องประชุมมาก็จะถูกเปิดกล้องโดยอัตโนมัติครับในส่วนถัดมาครับเมนู Audio Type นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็คือในการเลือกประเภทของเสียงนะครับ ผมแนะนำว่าให้เลือกเป็น Telephone and Computer Audio นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ในส่วนถัดมาครับ allow participant to join before host นะครับในส่วนนี้นะครับเราจะอนุญาตนะครับให้ผู้เข้าร่วมการประชุมหรือว่า participant นะครับสามารถที่จะเข้าห้องประชุมได้ก่อน host หรือว่าได้ก่อนเจ้าของห้องการประชุมหรือเปล่านะครับ เรามาดูเมนูถัดมาครับ Mute all participant นะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นการปิดไมค์ผู้เข้าร่วมการประชุมทุกคนโดยอัตโนมัติหลังจากที่มีการจอยเข้ามาในห้องประชุมหรือว่าห้องเรียนนะครับ ถัดมาครับเรามาดูเมนูในส่วนของ In Meeting Basic กันบ้างนะครับ ในเมนูแรกเลยนะครับ เมนูแชทนะครับ หลายท่านคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ตรงนี้ถ้าเราปิดไว้นะครับผู้เข้าร่วมการประชุมทุกคนก็จะไม่สามารถที่จะแชทพูดคุยกันในห้องประชุมได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับ เช่นเดียวกันครับกับเมนู private chat นะครับ เมนูนี้นะครับก็คือผู้เข้าร่วมการประชุมสามารถที่จะแชทพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวได้นะครับ ถัดมาครับยังอยู่ในเมนูที่เกี่ยวข้องกับการแชทนะครับ นั่นก็คือเมนู Auto Saving Chat นะครับ เมนูในส่วนนี้นะครับทาง Zoom Meeting เองเขาก็จะอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ เวลาที่เรามีการพูดคุยแชทกันนะครับ หลังจากสิ้นสุดการประชุมแล้ว Zoom Meeting นะครับเขาก็จะทำการบันทึกข้อมูลการแชทของเรานะครับ เก็บลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา และจะแจ้งให้เราทราบหลังจากสิ้นสุดการประชุมนะครับ เมนูถัดมาครับ Sound Notification นะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับจะเหมาะสำหรับที่เป็นห้องเรียนนะครับ เวลาคุณครูนำไปใช้นะครับ มีผู้เรียนเข้ามาในห้องเรียนนะครับ หรือว่าหลุดออกจากห้องเรียนห้องประชุมของเราไปนะครับ เขาก็จะมีเสียงแจ้งเตือนให้เราทราบนะครับ เมนูถัดมาครับสำหรับเมนู File Transfer นะครับ เมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่เรายอมรับที่จะให้ในการประชุมของเรานะครับ ห้องการประชุมของเราเนี่ยมีการสามารถรับส่งไฟล์กันในห้องประชุมในช่องแชทได้หรือเปล่านะครับ ในส่วนของถัดมาครับเมนู Co-host ครับ Co-host เนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วย host นะครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะครับหรือว่าคอยควบคุมห้องการประชุมช่วยกับ host อีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้นะครับ ถัดมาครับเมนู Meeting Poll ครับ Meeting Poll ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำแบบสำรวจนะครับผ่านเครื่องมือ Meeting Zoom ตัวนี้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปใช้เครื่องมือจากข้างนอก หรือว่าใช้โปรแกรมจากข้างนอกเสริมนะครับ Zoom Meeting เขามีoption ในการทำโพลทำแบบสำรวจมาให้ในตัวเลยนะครับ เมนูถัดมาครับ Always Show Meeting Control Toolbar นะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะให้ Zoom Meeting นะครับเขาโชว์ Control Toolbar หรือว่าโชว์ Control สำหรับควบคุมการประชุมนะครับ ในห้องการประชุมของเราไว้ตลอดนะครับ ในส่วนถัดมาครับ หลายท่านคงจะคุ้นเคยกันนะครับสำหรับเมนู Screen Sharing นะครับ เมนูนี้ก็คือการแชร์หน้าจอในรูปแบบต่างๆของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าใครสามารถที่จะแชร์ได้บ้างนะครับ เขาจะมีอยู่2 option ให้เราเลือกนะครับ นั่นก็คือ Host Only นะครับ ก็คือ Host เท่านั้นที่สามารถที่จะแชร์สกรีนได้นะครับ แล้วก็เป็นเมนู All Participant นะครับ ตรงในส่วนนี้ก็คือทุกคนสามารถที่จะแชร์สกรีนได้นะครับ ถัดมาครับไวท์บอร์ดนะครับอันนี้ตามตัวเลยครับห้องประชุมซูมของเรานะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าสมาร์ทโฟนของเรานะครับเป็นกระดานไวท์บอร์ดที่เราสามารถที่จะเขียนแสดงความคิดเห็นแบ่งปันความคิดเห็นแบ่งปันประสบการณ์ของเราผ่านหน้าจอของเราได้ทันทีนะครับ เปรียบเสมือนกับเป็นไวท์บอร์ดที่อยู่ตามห้องเรียนของเราเลยนะครับ สำหรับเมนูถัดมาครับในส่วนของ allow remove participant to rejoin นะครับตรงในส่วนนี้เราสามารถที่จะ remove หรือลบหรือปฏิเสธนะครับ ยกเลิกผู้เข้าร่วมการประชุมท่านใดท่านหนึ่งได้นะครับ เมนูถัดมาครับ allow participant to rename นะครับในส่วนนี้ก็คือเราจะอนุญาตให้ผู้เข้าร่วมการประชุมของเรานะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตัวเองได้ไหมนะครับ ตรงในส่วนนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ In Meeting Advanced กันบ้างนะครับ เมนูแรกที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือเมนู Breakout Room นะครับ เมนูนี้นะครับ เวลาที่เราประชุมนานๆ หรือว่าเราประชุมสำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ห้องเรียนใหญ่ๆนะครับ เราสามารถที่จะแบ่งกลุ่มนะครับ ให้แต่ละกลุ่มออกไปพูดคุยประชุมปรึกษาหารือกันก่อนนะครับ แล้วกลับมารวมกันที่ห้องประชุมใหญ่นะครับ เมนูนี้จะเหมาะสำหรับที่เวลาเราจัด session ใหญ่ๆ หรือว่าในห้องเรียนที่เราอยากที่จะให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มการไปสนทนากันเองก่อนที่จะกลับมารวมกันได้นะครับ สำหรับเมนูถัดมาที่จะแนะนำครับ Group HD Video นะครับ เมนูนี้นะครับถ้าเราเปิดไว้คุณภาพของกล้องของเรานะครับ ก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องแลกกันกับปริมาณ bandwidth ที่ใช้นะครับ หรือว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ใช้ อันนี้ถ้าความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราอาจจะไม่เร็วสักเท่าไหร่นะครับ เมนูนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ ในส่วนของเมนูถัดมาครับ ทุกท่านน่าจะชอบกับเมนูนี้ครับ เมนู Visual Background นะครับ Visual Background ตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนภาพพื้นหลังของเรานะครับ จากภาพที่เราอาจจะเป็นภาพพื้นหลังสีพื้นธรรมดา เราสามารถที่จะใส่ภาพกราฟิกลงไปได้นะครับ หรือรวมทั้งภาพที่เป็นวิดีโอเคลื่อนไหวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนถัดมาครับเมนู Video Filter นะครับ อันนี้ตามตัวเลยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดกล้องเว็บแคมของเรานะครับ ให้สามารถมีฟิลเตอร์ต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนถัดมาครับ ในส่วนของ allow live streaming meeting นะครับ ก็คือตรงนี้เราสามารถที่จะแชร์ meeting ของเรานะครับ หรือว่า live streaming meeting ของเราห้องเรียนของเรานะครับ ผ่านไปยังสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ อย่างเช่น Facebook YouTube เป็นต้นนะครับ ในส่วนถัดมาครับ เรามาดูในส่วนของการแจ้งเตือนผ่านอีเมลกันบ้างนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ when a cloud recording is available นะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับก็คือเวลาที่เราประชุม ออนไลน์นะครับ แล้วเรามีการบันทึกนะครับในส่วนของวิดีโอการประชุมเก็บไว้ในคลาวด์ของ Meeting Zoom นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมแล้วทาง Zoom เขาก็จะส่งอีเมลแจ้งเตือนไปที่อีเมลของเรานะครับ ว่ามีการประชุมไว้ในคลาวด์นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ เมนูถัดมาครับ when attendees นะครับ ตรงในส่วนนี้นะครับ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนเรานะครับ ถ้าหากมี ผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับ หรือว่า participant เนี่ยครับเข้าห้องประชุมก่อน host นะครับเขาก็จะส่งแจ้งเตือนเราผ่านอีเมลนะครับ ต่อมาครับ when a meeting is cancelled นะครับ ตรงในส่วนนี้ถ้ามีการ cancel การประชุมนะครับ หรือว่ายกเลิกการประชุมเนี่ยครับเขาก็จะมีอีเมลแจ้งไปยัง อีเมลของเราเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูคร่าวๆนะครับที่จะมาแนะนำกันวันนี้สำหรับการตั้งค่าการใช้งาน Zoom Meeting เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมส่วนกับเมนูอื่นๆนะครับท่านสามารถที่จะกดเข้าไปดูในเอกสารคู่มือได้หลังจากดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะการตั้งค่าห้องประชุมซูมเมื่อเริ่มต้นการใช้งานเป็นครั้งแรกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ทำตามกันไปได้เลย หรือว่าใครที่อยากจะดาวน์โหลดคู่มือที่เป็นเอกสาร ก็สามารถดาวน์โหลดได้ท้ายกิจกรรมในบทเรียนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ